สวัสดีครับสำหรับวันนี้คุณลูกค้าอยู่กับ Upgrade Audio ร้านจำหน่ายเครื่องเสียงและติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์อย่างครบวงจร และเรียกได้ว่าสำหรับวันนี้สาวก Toyota Majesty พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าร้านของเรามีสินค้าดีๆมากมายมานำเสนอคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าพร้อมแล้ว วันนี้ไปดูกันเลยครับผม ครับและที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือกระจังหน้านะครับของ Majesty นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ทางร้านของเรานะครับก็ขอแนะนำคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะเติมเต็มในส่วนของกระจังหน้านะครับบริเวณส่วนล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ คิ้วโครเมียมนะครับกระจังหน้าส่วนล่างนั่นเองมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเราให้ดูชิ้นงานกันใกล้ๆนะครับผม4ชิ้นนี้นะครับก็เมื่อติดตั้งออกไปแล้วนะครับผมก็จะเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็เติมเต็มให้ดูกระจังหน้าเนี่ยมีความครบมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราออกแบบมาเพื่อ Majesty โดยตรงเลยเดี๋ยวให้ดูวงกว้างไกลๆหน่อย เห็นไหมครับ มาแล้วเดี๋ยวมาทางนี้ด้านนี้ได้เลย ในส่วนของด้านนี้นั่นก็คือกันรอยล้อแม็กนั่นเองนะครับคุณลูกค้า ซึ่งจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นรอยต่างๆที่อาจจะเกิดจากการขับขี่หรือถ้ามีการได้ รถเนี่ยไปเบียดกับทางฟุตบาทนะครับรับรองว่าตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการป้องกันรอยนะครับหรือความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการเบียดฟุตบาทนะครับผม มีหลายสีคุณลูกค้าได้เลือกนะ ในส่วนของด้านบนมาดูกันได้เลยครับตัวนี้ให้ดูชิ้นงานกันใกล้ๆก่อนครับ ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ กันสาดตรงรุ่นของ Majesty นะครับ เป็นขอบโครเมียมมีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับ ไปช่วยในเรื่องของการป้องกันแดดนะครับป้องกันฝนนั่นเองนะ และที่คุณลูกค้ากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือบันไดสไลด์ไฟฟ้าตรงรุ่นของ Majesty ซึ่งเจ้าตัวบันไดสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของการก้าวขึ้นบันไดนะครับ จะเห็นได้ว่ารถ Majesty ตัวนี้นะครับผมค่อนข้างสูงบางทีผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กนะครับ ก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของการก้าวขึ้นตัวรถนั่นเองนะครับ เจ้าบันไดสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อ ช่วยในเรื่องของการก้าวขึ้นบันไดเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณด้านในนั้นจะมาดูในส่วนของตัวยึดนะครับ เจ้าบันไดสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้จะมีตัวยึดทั้งหมด 2 จุดด้วยกัน ช่วยในเรื่องของการความแข็งแรงนะ แล้วก็ รองรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลนะครับ และบริเวณด้านข้างจะมาพร้อมกับแถบไฟ LED สีน้ำเงินนะครับ ช่วยในเรื่องของการ มองเห็นในยามค่ำคืน และเพิ่มความสวยงามให้กับตัวบันไดสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้ และที่สำคัญมันยังมาพร้อมกับ ระบบ safety เมื่อ บันไดสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เจอสิ่งกีดขวางเขาก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติรับรองว่าติดตั้งไปเนี่ยไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ มาถึงด้านบนเวลาก้าวขึ้นไปแล้วนะครับ ตัวนี้ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นั่นก็คือสคัพเพลทตรงรุ่นของ Majesty นะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันรอยต่างๆ ในการก้าวขึ้นรถ หรือป้องกันรอยที่อาจจะเกิดจาก สิ่งของมากระทบ มาพร้อมกับไฟ LED และที่สำคัญยังมีแถบกันลื่น ในหนึ่งชุดนั้นจะประกอบไปด้วย ตัวสคัพเพลทนะครับ ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ในด้านหน้าจะมีทั้งหมด 2 ชุด เรียกได้ว่าเงางามสวยเลยทีเดียวนะครับผม ตัวไฟ LED ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการมองเห็นยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนั่นเอง ใน 1 ชุดมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ทั้งหน้าและหลัง นอกเหนือจากของตกแต่งภายนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้ามาดูว่าภายในนั้นมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เข้ามาได้เลยครับ และที่คุณลูกค้ากำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจอ Android ตรงรุ่น Majesty ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วในขณะนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว RAM 4 ROM 64 ระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน10 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเวอร์ชัน10 จริงๆหรือเปล่านะครับผม นี่เลยครับ เห็นกันไหมชัดๆเลยว่าเป็นตัวเวอร์ชัน10 อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นตัวจอขนาด 9 นิ้วนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่ามันเป็นตัวระบบปฏิบัติการเวอร์ชัน10 นะครับ RAM 4 ROM 64 เราไปดูกันว่ามันมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผม เข้าไปได้เลย เห็นไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงวิทยุนะครับผมเลื่อนไปเลยจะเป็น YouTube นะครับ Netflix Google Map Google Chrome นะครับผมก็ เรียกได้ว่ารองรับที่สำคัญตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดูหน่อย ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ หรือว่า iPhone นะครับ ก็คือได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญหน้าจอ Android ตัวนี้นะครับผมมันเป็นตัวจอแก้วนะครับ ความพิเศษของมันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ YouTube เป็นการดูหนังนะครับ ตัวจอแก้วตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยครับผมไม่ว่าคุณลูกค้าจะมองจากมุมซ้ายหรือมุมขวามุมบนมุมล่างเนี่ยก็คือจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญหน้าจอตัวนี้ยังสามารถสั่งการโดยระบบ control พวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ผมก็สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญถ้าเกิดคุณลูกค้าดูหนังอยู่แล้วอยากจะ แบ่งจอเป็น2จอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะในขณะที่คุณลูกค้าดูหนังไปด้วย แล้วก็อยากจะดูแผนที่ไปด้วยนะครับผมง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยครับผมแล้วก็สามารถกดดูหนัง แล้วก็ดูแผนที่ไปพร้อมๆกัน เรียกได้ว่าหน้าจอ Android ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เป็น Plug and Play ตรงรุ่นนะครับผม ระบบปฏิบัติการ Android 10 RAM 4 ROM 64 ท่านใดที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันก่อนได้กับหน้าจอ Android ตัวนี้เลยนะครับ ต่อจากนี้นะครับตัดปัญหาเรื่องอาการคอเคล็ดในขณะที่งีบหลับบนรถ เพราะวันนี้ทางร้านของเรามีหมอนรองคอนะครับของ Majesty มาแนะนำกันครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเวลาคุณลูกค้าง่วงนอนนะครับหรืออยากจะงีบนะครับ ก็เพียงแค่ดันหมอนรองคอตัวนี้นะครับ ลงมาแล้วก็เอนหลับได้อย่างสบาย รวมไปถึงวิธีการเก็บมันก็ง่ายนะครับ ผมเพียงแค่ผลักมันขึ้นไปนะครับผม เราจะให้ดูชิ้นงานกันใกล้ๆว่า ตัวนี้นั้นออกแบบมานะครับ โดยที่ไม่ต้องมีการ เจาะใดๆเกี่ยวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของชิ้นงานหนังกัน ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ รวมไปถึงลายของการตัดเย็บนะครับ เป็นงานปราณีตนะครับผม เรียกว่าคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับหมอนรองคอก็สามารถสั่งติดตั้งกันก่อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอนนอนหรือว่าการหลับนะครับ ผมก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าคอไม่เคล็ดแล้วหลังจากนี้ รวมไปถึงอยากจะอ่านหนังสือในขณะนั่งรถหรือว่าเดินทางนะครับ ก็สามารถนำเจ้าเบาะตัวนี้นะครับ มาพักคอแล้วก็สามารถอ่านหนังสือไปได้โดยในตัวนะครับ ผมท่านใดสนใจก็สามารถสั่งติดตั้งกันได้เลยนะครับ และสำหรับที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือที่พักแขนตรงรุ่นของ Majesty นั่นเองนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อรถ Majesty โดยตรงเลยจะเห็นได้ว่ามันมีที่พักนะครับ ทั้งสองข้างซ้ายและขวาคุณลูกค้าสามารถวางแขนพักแขนได้ทั้งสองฝั่งและมากกว่านั้นเดี๋ยวให้ดูชิ้นงานกันใกล้ๆนะครับ ดูจาก ตัวของหนังกันก่อนได้เลยตัวนี้เป็นหนังเกรดพรีเมียมนะครับ ออกแบบมาเพื่อเบาะตัวนี้โดยตรง และดูรายละเอียดของการตัดเย็บครับ พิเศษมากไปกว่านั้นแล้วนะครับผมตัวหนังตัวนี้ภายใต้หนังนะครับ ยังมาพร้อมกับที่เก็บของวางของทั้งหมด 3 ช่องเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ว่ากันจะเป็นการเก็บอุปกรณ์ปากกา หรือจะเป็นดินสอข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอาง หรือจะเป็นกล่องแว่นตาก็สามารถเก็บได้ ย้ายมาในส่วนของบริเวณโซนด้านหน้าด้านนี้นะครับผมเป็นลายไม้นะครับ ออกแบบมาเพื่อความหรูหราให้กับตัวเบาะพักแขนตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับช่อง วางแก้วน้ำนะครับ หรือจะเป็นเสียบโทรศัพท์ และที่สำคัญที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ Wireless Charge เพียงแค่วางโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์ก็จะชาร์จอัตโนมัติเลยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญพิเศษมากกว่านั้นแล้ว ถ้าเกิดยังชาร์จไม่พอด้านหน้าเรายังมีช่องเสียบ USB ให้ถึง 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับผม และเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ภาพองค์รวมว่ามันสะดวกสบายอย่างไรบ้าง วางแขนไปชาร์จโทรศัพท์นะครับ วางแก้วน้ำตัวนี้ก็ตอบโจทย์ความต้องการให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่พักแขนตรงรุ่นของ Majesty และที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าจอเพดาน Android นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับมีขนาด 13 นิ้วด้วยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวจอเพดานตัวนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ดีไซน์มาเพื่อรถ Majesty โดยตรงนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบนด้วยหลากสีเพิ่มอรรถรสในการรับชมหรือรับฟังไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงด้วยเช่นเดียวกัน มากกว่านั้นแล้วนะครับ มันพิเศษตรงนี้ก็คือหน้าจอ Android นะครับ ตัวนี้สามารถสั่งการโดยระบบนะครับ สัมผัส สั่งด้วยรีโมทนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา จะเห็นได้ว่าบนหน้าจอเนี่ยจะมีตัวไอคอนเมาส์นะครับผม โชว์อยู่เนาะ และที่สำคัญนะครับ บนหน้าจอตัวนี้นะก็ยังมาพร้อมกับแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีฟังก์ชันเสริมอะไรบ้าง เมื่อกดเข้าไปในตัวแอปนะครับ ด้านในเลยนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัว ไฟล์เก็บภาพนะครับ ปฏิทิน Google Chrome นะครับ นาฬิกา การตั้งค่าต่างๆนะครับ และตัวนี้ก็คือ Play Store นะครับ แสดงว่ามันสามารถดาวน์โหลดนะครับ แอปต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น YouTube เครื่องคิดเลขนะครับ ไฟล์ แล้วก็การจัดการไฟล์นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าความคมชัดนั้นในส่วนของหน้าจอนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในที่แอป YouTube นะครับ เลื่อนเมาส์มาแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะพบกับ หน้าจอของ YouTube นะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่า จะค้นหารายการหรือจะรับชมอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็จะพามาดูหนังกันเผื่อน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะดูการ์ตูนก็สามารถเลือกชมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในแอป YouTube แล้วนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกรายการที่อยากจะรับชมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือเลือกชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการเลือกการ์ตูนนะครับ เพื่อให้น้องๆหนูๆได้ดูกันนะครับผมกดมาแล้วก็สามารถกดเล่นได้เลยผ่านรีโมทตัวนี้นะครับ และที่สำคัญตัวรีโมทตัวนี้ยังสามารถกด ลดเสียงหรือเพิ่มเสียงนะครับผม ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าจอนะครับ แม้กระทั่งคุณลูกค้านั่งอยู่ท้ายรถนะครับ หน้าจอก็ยังจะคมชัดนะครับ สามารถมองได้ในระยะไกลนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าความละเอียดนั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ หรือจะเป็นการมองจากมุมซ้ายมุมขวาเรียกได้ว่า เพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับ ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับรถ Majesty คันนี้นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งนะครับ อัปเกรดเครื่องเสียงแล้วนะครับ ระบบเครื่องเสียงกันแล้วอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความแตกต่างนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนั้น ความหนักแน่นนะครับ ของระบบเสียงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เห็นถึงความแตกต่างไหมครับ เพราะว่ารถ Majesty คันนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวนี้เลย ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะครับ นี่ก็คือ subbox นะครับผมเป็นแบรนด์ของ c o s f i ใช่ แบรนด์ของ c o s f i นะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบเบสนะ ในความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ไม่เพียงแต่เท่านั้นยังมาพร้อมกับตัวนี้เลยครับ ติดตั้งคู่กับ DSP นะครับ ช่วยเรื่องของการประมวลผลไม่ว่าจะเป็นของเสียงเบสแล้วก็เสียงกลางนะครับ ติดตั้งเจ้าสองตัวนี้เข้าไปนะครับ คุณลูกค้าก็จะได้ระบบเสียงเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นสัญญาณเสียงชัดเจนแบบนี้นะครับ ไม่แปลกใจเลยครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ได้ทำการติดตั้งนะครับ ในส่วนของลำโพงนะครับ ซึ่งมีทั้งแกนร่วมแล้วก็แยกชิ้นนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวนี้ทางร้านของเราก็ทำการติดตั้งแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมมาพร้อมกับ ที่ครอบนะครับ ตัวลำโพงนะครับ ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ส่วนของรถ Majesty โดยตรงนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะอัปเกรดเวอร์ชันนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนั้นก็สามารถติดต่อสอบถามทางร้านเราก่อนได้เลยครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สาวก Majesty พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบอกกันเลยว่า ต้องมีทุกๆคันนะครับนั่นคือประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับของ Majesty นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการในการใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็สบายมากยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ วิธีการนะครับ เพียงแค่สัมผัสไปที่ท้ายรถนะครับ แล้วกดเปิดนะครับ ประตูไฟฟ้าก็จะทำงานขึ้น
Wow.
ไปดูกันใกล้เลยครับ ซึ่งเจ้าตัวประตูท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นแบรนด์ตรงรุ่นนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ไดนาวินนั่นเอง ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดปิดได้ทั้งหมด 3 ระบบด้วยกันนะครับ วิธีการแรกก็คือการเปิดปิดจากท้ายรถเมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ วิธีการที่ 2 ก็คือการกดเปิดปิดจากรีโมทเดิมของทางรถนะครับ แล้วก็วิธีการที่ 3 คือเปิดปิดจากปุ่มคอนโซลหน้ารถนั่นเองนะครับและที่สำคัญเจ้าประตูท้ายตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ safety ป้องกันการหนีบด้วยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม และที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือกันรอยท้ายตรงรุ่นของ Majesty นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวกันรอยท้ายนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของการป้องกันรอยต่างๆนะครับ ที่อาจจะเกิดจากการเปิดปิดประตูหรือวางสิ่งของกระทบท้ายรถนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าเห็นตัวนี้นะครับ มี 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นแบรนด์ตรงรุ่นของ Majesty นะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานนะครับ ในส่วนของประตูท้ายแล้วก็ท้ายรถนั่นเองนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีสีเดียวนะครับ คือเป็นสีรมดำเงางามนะเพิ่มความสวยหรูด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับสาวก Toyota Majesty ท่านใดที่สนใจติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์ ก็สามารถสอบถามข้อมูลกับทางร้านเราก่อนได้นะครับผม ซึ่งร้านของเราเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ช่วงเวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งทั้งนี้แล้วท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นสามารถโทรมาที่เบอร์ 0802913981 หรือฝากติดตามทางเพจหลักกับเพจอัปเกรดสำหรับวันนี้ Upgradeaudio ร้านจำหน่ายเครื่องเสียงและติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์อย่างครบวงจรต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ